เด้อ
สวัสดีครับตาชาน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มา
คุณแม่คำตา
เมื่อวาน
มาเมื่อวานกลางคืน
มาเมื่อวาน
ตี 1แล้ว
ตี 1โอ้
ตี 1ก็มาจอดรถแท็กซี่นอนตรงนี้
คือเพิ่งมาถึงนะมาจากไหนครับได้ยินป้าซอว่าอยู่
อ๋อ
ใช่ไหม
<laughs>
หรือคนละคน
ใช่แหละ
มา นั่งเครื่องมาจากฝั่งนู้นน่ะ
อืม
คนนี้แหละ คนนี้แหละที่ปสพูดน่ะ
อืม ใช่ ป้าซอพูดอยู่ได้ยินป้าซอพูดอยู่
มาก็เดี๋ยวจะไปนู่นอีก ไปหาพระอาจารย์แจ๋ว
เราจะไปหาพระอาจารย์แจ๋วต่อ
เดี๋ยวมาแล้วก็พวกนู้นมาก็ให้พาไปที่พระอาจารย์แจ๋วก่อน
อืม มากี่คนครับ คนเดียว <laughs> ใจดิ
ลักขโมยลูกมา
อื
พูดไม่ได้
ม ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
กระเป๋าลงจากเครื่องก็ยังไม่ได้เอาเก็บเลยนะตรง
ครับ ไม่เป็นไรครับ
ครับ
เอามานี่ด้วยไม่ได้
อ๋อเหรอ
อืมอืม
เข้าบ้าน
แสดงว่าแม่ลงเครื่องแล้วก็มานี่เลย
อืม
ก็ลงเครื่องไปกักตัวจากโรงแรม2 วันพอไม่มีเชื้อ
อ่า
แท็กซี่มานี่แล้วก็ไปเมืองกาญ พอไปเมืองกาญไปทำ ATM เสร็จปื๊ดมานี่เลย นั่งในกระเป๋าแบกอยู่นั่น
ครับก็มี FC มานะครับ FC
ไม่ได้กระเป๋าออกมาเลยถามพี่แดงกระเป๋า
นั่งเครื่องมาครับ นั่งเครื่องมาถึง บ้านลุงพลป้าแตนตั้งแต่ตี 1นะครับ เขามาส่งนะครับ ก็ FC ใจถึงมากครับ นี่แหละคนเราเนาะคนเรา ครับ ตาก็จะไปส่ง ตาก็จะไปส่ง พระนะครับ อาหารจากบาตรนะครับ
ก็จะนำเอาจักรยานเนี่ย ไปมอบให้กับน้องๆนะครับ ซึ่งมอบให้ผอ.
ไม่ได้
โรงเรียนเลย
ซ่อมสองสี่หกแปดคัน8
ครับ
คันก็น่าจะประมาณ8 คันก็น่าจะอยู่ประมาณครับ8 5 40 40 บาท
มีจะคันทั้งหมด12 คัน
40 บาทค่าไส้ไก่ ค่าช่าง ค่าหยอดน้ำมันน่าจะไม่เกิน100หรอกเดี๋ยวผมจัดการให้100
12 เครื่องนะฮะ เอ้ย 12 คัน
เมื่อคืนนอนไม่ได้เลยแบบ
นะฮะที่จะต้อง
12 คัน
แต่ไม่รู้ว่าโรงเรียนจะทำยังไงนะ
จะไปมอบให้
เห็นว่าพี่เน่งเมเดบอกว่าจะเอามาเพิ่มอีก10 คันนะ
อื
จักรยานเพิ่มอีก10
ม
คันรวมแล้วเป็น 22 คัน
รถ
อืม
ที่จะนำไปให้กับน้องๆนะครับโรงเรียนนะครับ โรงเรียนละ10 คัน โรงเรียนละ 10 คันขึ้น
อืม
นะครับ นี่คุยกันเมื่อวานนี้นะครับมาจำมาตกลง <laughs> นะฮะ
ไม่รู้ว่าจะไปใครกับใครเองค่ะ
ก็เป็น บุญเป็นกุศลนะถ้าเราไปมอบให้กับ นักเรียนนะครับนักเรียน ให้นักเรียนเขาปั่นนะครับใครไม่มีจักรยานก็จะมีจักรยานปั่นนะครับ ก็ มันยังดีหมดเลย ก็เราก็เอาไว้ปั่นแค่ คันสองคันก็พอ เนาะ นี่ก็ตาเข้าคุยกันเมื่อคืนตาก็ไม่ ได้ออกมาประชุมแล้วเขา
คุณตาชาญนะคะ
ตาก็อยู่บ้านอยู่ในบ้านในห้องนะครับ
แล้วนะ นะคะเนาะ ส่งอาหารเช้า
ครับเดี๋ยวตาก็ไปวัดนะครับ ล้างหน้าก่อนนะครับ ยังตื่นเช้ามายังไม่ทำอะไรเลย เนาะ เดี๋ยวตาก็จะไปวัด
ถ่ายคลิปไว้ไปเข้าห้องน้ำ
ฮะ
ถ่ายคลิปไว้ไปเข้าห้องน้ำอยู่ ถ่ายไปเบิ่ง
ไม่ได้เพราะว่าลืมแล้วนะ
มันมีตอบไว้ ตัวมีอยู่ก็ตอบไว้ประกอบยังเวลามีไปอะ
คนไปขยับรถไง ถ้าคนไปขยับรถปั๊บเนี่ยเขามีสัญญาณกัน
คราวนี้ก็ ตาก็จะไปส่งอาหาร
เหมือนผมขับกดไว้เป็นเจ้าประจำมันก็ดับ
ส่ง นี่นะของพระนะครับ พระที่ใส่บาตรที่มีโยมใส่บาตรนะครับโยมเขาใส่บาตร
ผมว่า ลมมันลง
มีมะขามมีมาม่ามีอะไร
ทำให้รถ
ผลไม้เยอะแยะนะครับ
ไม่ได้เสียงดัง
แต่ละวันนะครับ พระก็เดินไปไกลแล้วครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวตาก็ตามไปนะครับ
นะครู
ครับสามล้อก็ หลานชายเอาไปทำยางรั่วนะครับ หลานชายเอาไป ยางสามล้อ ก็รั่วนะครับก็เลยใช้มอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับครับสำหรับคลิปนี้ตาขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ